มาดู ยี่สิบ นาทีกับสงคราม บี เอฟ นะครับ นี่คือผมเป็นหน่วย First Bar หน่วยทำลายหนักนะครับ ไม่โดนสักทีนะฮะ โอ๊ย โดนสไนสอย จากไหน จากไหน เจอหน่วยติดไอ้นี่สนี่ไง ไอ้นี่นี่เองนะครับ ตอนนี้ผมเป็นอเมริกาครับ เอ่อ ผมจะไปเล่นหน่วยพันอึดแล้วตอนนี้ ก็จะมีหน่วยจู่โจม หน่วยทำลาย หน่วยทำลายล้าง หน่วย หน่วยกำลังสนับสนุนนะครับ แล้วก็อีกหลายหน่วยเลยที่เห็นเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ตอนนี้พื้นที่เนี่ยเป็นของ ของ <laughs> ขับกันยังไงวะรถ ตอนนี้พื้นที่เป็นของอเมริกาแต่ว่าถูกกำลังถูก เอ่อ ทางรัสเซียยึดนะครับ ซึ่งเป็นสีชมพูมันจะกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เห็นไหมฮะ อันนี้ผมเป็นหน่วยพันอึดซึ่งจะมีเกาะนะครับ ผมก็จะสามารถบูเข้าไปได้เลย เฮ้ย มันจะยึดสำเร็จแล้ว ไม่นะ มันยึดสำเร็จแล้ว เรียบร้อย
First blood.
โอเค ผมจะยึดคืนนะครับ ต้องใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะฮะ โอ้โห ระเบิดเขาจะมีหน่วยสะ อ่า อะไรวะ ใช้หน่วย หน่วยสอดแนมด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเป็นหน่วยสอดแนมเนี่ย สีชื่อของเราก็จะเป็นเหมือนฝ่ายศัตรูนะครับ เอ้ย เอาใหม่ ซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดเราเป็นหน่วยสอดแนมนะครับ สีชื่อของเราจะเป็นเหมือนศัตรูนะครับ ซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยงงว่า เฮ้ย นี่พวกเดียวกันหรือคนละพวกกันแน่นะครับ อะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้ศัตรูสับสนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราถูกยิงเมื่อไหร่เนี่ย สีชื่อเราก็จะกลับไปเหมือนเดิมทันทีนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ผมยึดได้แล้วนะครับด้านล่างเป็น stat นะครับ ก็คือเราฆ่าไปทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ตั้งแต่เล่น บี เอฟ มานะครับ ฆ่าไป แปดสิบสอง ตายไป เจ็ดสิบสอง นะครับ ยศเท่าไหร่นะฮะ ยศผมตอนนี้ผมยศสองนะครับ ยศก็จะอัพตามที่เราฆ่านะครับ ว่าเราฆ่าไปเท่าไหร่ เอ้ย เราเป็นหน่วยพันอึด เราต้องคอยบู๊อยู่แถวๆฐานครับ ไม่รอดฮะต้องพยายามเซฟกระสุนนิดนึงนะครับ เพราะว่ากระสุนนี้มีจำกัดนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นจำนวนผู้เล่นนะครับของแต่ละทีมนะครับ แล้วก็จำนวนฆ่านะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยฆ่าไปเท่าไหร่แล้วสำหรับวันนี้ เฮ้ย ใครมันยิงวะ เฮ้ย นู่นแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ ปลอมสีชื่อใช่ไหมหน่วยสอดแนมนะครับ ไอ้พวกนี้ ไอ้นี่ก็ไม่แน่ใจว่าพวกเดียวกันหรือเปล่า ต้องเช็คให้ดีก่อน พวกเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่ายิงพวกเดียวกันน่ะจะไม่เสียเลือดนะครับ แต่ถ้าเกิดยิงศัตรูเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหน่วยสอดแนมของศัตรูเนี่ย ศัตรูก็จะเสียเลือดนะครับ ไอ้นี่ก็พวกเดียวกันนี่มันจะยิงทำไมวะ โอเคครับ ตอนนี้รัสเซียยังไม่สามารถเข้ามายึดพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะ เราปกป้องไว้อย่างดีครับ ปิดล้อมข้าศึกด้วยทุกอย่างที่เรามีหน่วยพันอึดจะมีอาวุธแบบว่ากระจายกระจายหน่อยนะครับ แบบ
Double kill.
จะไม่ค่อยมีอาวุธที่โจมตีแม่นเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆ
Killing spree.
กับหน่วยพันอึดนี่ก็ไม่รอดนะครับ รัสเซียนี่ตอนนี้นี่อ่อนมากนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ยอมรวมตัวมาบุกสักทีนะครับ ส่วนไทม์ข้างล่างเนี่ยก็คือเวลาที่ยึดได้นะครับ ซึ่งแต่ละทีมถ้าเกิดใครยึดได้มากที่สุดก็จะชนะไปนะครับสำหรับทีมนั้น ซึ่งตอนนี้เอ่อมันจะอัปเดตทุกๆครั้งที่เราตายนะครับ พวกเดียวกันนะฮะ limited พวกใคร ศัตรูแน่นอนอย่างนี้ ไปบุกมันบ้างดีกว่า ไปบุกมันมั่งครับ ตอนนี้ฐานปลอดภัยแล้ว ไปบุกมันมั่งดีกว่า อืม แต่ละคนนะฮะ มันถามว่าหน่วยอะไรฮะ บอกว่าหน่วยพันอึด ครับ รัสเซียมันเริ่มมากันแล้วนะฮะ ด้านบน เอายังไงดี มันสอยแน่ อุ้ยมาเต็มเลยครับ รัสเซีย ต้องรีบเข้าประชิดครับ ก่อนที่มันจะถึงฐานเรานะฮะ เรียบร้อย Dominated อ๋อ มีคนเชียร์อเมริกานะครับ เอ่อ นี่ผมจะเป็นหน่วยสอดแนมให้ดูนะครับ สีชื่อผมนี่ผมก็จะเป็นเหมือน อ่า ฝั่งศัตรูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเนียนไปหาฝั่งศัตรูให้ดู ไอ้ ไอ้นี่มันไปด้วยกันนะ แต่ผมจะไปคนเดียวนะครับ เนียนไปหาศัตรูนะฮะ ดูความเนียนกันครับ <laughs> จะเนียนได้ไหม อันนี้ก็คือ เอ่อ หน่วยนั่นของศัตรูเหมือนกันนะครับ ใครที่ยศสองจะสามารถขับฮอได้นะฮะ นี่ผมแกล้งมารับ มารับครับ เนียนเนียน <laughs> เนียนเนียน นี่ฮะ สีชื่อผมจะเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมอยู่อเมริกานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพามันไปเที่ยวครับ <laughs> จริงๆเราต้องไปที่จุดแดงครับ <laughs> แล้วผมจะพาไปเที่ยว <laughs> ให้มันเสียเวลาฟรีครับ แล้วผมก็จะฆ่ามันทั้งหมดครับ สงสัยจะโดนมันฆ่าก่อน <laughs> นี่ฮะ เวลาผมโดนยิงสีชื่อผมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ
ตามมันไปอุ้มไป
อ๋อ เมื่อกี้พี่พามเลยปล่อยมาเว้ย เอ่อ หน่วยอะไรดิ หน่วยวางระเบิดมากดีกว่านะครับ มาแล้วสำหรับหน่วยวางระเบิดนะครับ ก็จะสามารถใช้ที่วางระเบิดได้นะฮะ เกมนี้ต้องใช้อาศัยความสามัคคีนะครับ ต้องคอยรอรถกันด้วยนะฮะ ไม่ใช่อยู่ๆจะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็
กันรอก่อน
โอเค โอเค
ไป
<laughs> มันบอกแอดกันมาเนียนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
<laughs>
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังเต็มเบย เอาเลย เอาอุ้ม สู้ดิวะ สู้ดิวะ
อะไรวะอยู่ดีๆค้าง อ๋อ
ต้องระวัง ดี บี ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าในโหมดนี้จะสามารถ ดี บี ได้ตามปกตินะครับ โอเค โหเกือบตายนะครับ
เดอเดอเดอ
ฟอนซ่าบอกอยากโหลด ที เอส ก็บทบาทของหน่วย วางระเบิดหน่วยอะไรวะใช่ป่ะหน่วยวางระเบิดก็คือจะมีหน้าที่ปกป้องฐานเป็นส่วนใหญ่นะครับ สมมติฐานเป็นของเราเราก็วางระเบิดแต่ตอนนี้ฐานเป็นของศัตรูแล้วก็ระเบิดอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอปิดไมค์ไปไมค์
ตอนนี้อ๋อ อเมริกาของเรากำลังยึดนะครับพยายามจะยึด แต่รถมัน มันขับยากมาก ฮะ โอเค โอเคนะครับตอนนี้ อเมริกายึดยังยึดเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะไปบุก ไปบุก รัสเซียนะครับ อุ้ยเต็มเบย โอ้หนีไม่ทันตายทั้งคัน โทษโทษโทษ
โอ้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 
เมื่อกี้กด เอฟ สี่ ไปนะครับ โทษโทษ นี่เราไปเป็นหน่วยทำลายกันดีกว่า ต้องรอเพื่อนฝูงด้วยนะครับ ไอ้นั่นแหละ
เอ้ย แล้วแล้วมันจะยิงทำไมเนี่ย
เอ้ย มันคิดว่าคนมันคิดว่าสอดสอดแนมมั้ง
โอ้ยเต็มเบย
แต่พี่จะบุกเข้าไปเพราะว่าพี่ใช้ อาร์ พี จี
โอ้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 ว้าว อ้าว ตายนะ ไอ ไป บุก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 
โอ้โหรัสเซียมาเต็มเลยครับ ขอจอดแล้วเอา อาร์ พี จี อัดซะหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วจริงๆ ฟิวตุม
First blood.
ตุม ไอ้นี่ก็ตอดจังเลยตอดจังเลย พีชีพ อ๋อ
เปิดบัตร
first เอ้ยรอด้วยรอด้วยใครมาเนี่ยแซดไม่รอเลยเห็นแก่ตัวจริงๆ หน่วยทำลายเหมือนเดิมนะครับ คือผมเป็นหน่วยสองแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากขับฮอนะฮะ
โซโล่เดี่ยว
ตอนนี้มีส่วนใหญ่มีแต่คนเป็นหน่วยหนึ่งนะครับ
อุ้ย โอ้บักกี้
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้รถไม่มีเลย
กำลังถอยไปรับกำลังถอยไปรับ โดดขึ้นเลยโดดขึ้นสวยๆเออโถเอ้ย
อ่ะ
โดดขึ้นอย่างสวยๆโดดขึ้นอย่างสวยๆ โอ้โหเหยียบเลย <laughs> แต่ละคน ขอให้โดดขึ้นสวยๆ
ไป
คันนี้จะขึ้นทางนี้ไหวปะวะ
เฮ้ย เฮ้ยผมสไนแอบตรงนี้แหละ
จอดแค่ตรงนี้แล้วกัน เบามากเสียงเบามากพัดเสียงพัดเบามาก
ได้ยินแต่เสียงซาซาซา โอ้
สงครามจะจบในเวลาสองทุ่มนะครับ
มาแล้วอาร์
โอ้ยเต็มเต็ม
พี จีอัดมัน อัดมัน อัดมัน
จริงๆผมไม่ควรจะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะเสี่ยงต่อการตายมาก ไม่โดน จะเล็งจะเล็งติดตามจะเล็งติดตาม อืม
การสี่ห้ามันฟัดอะ
โอ้โห double kill Double kill.
โอ้ยโอ้โหแย่งมอนเตอร์อะไรเนี่ย
มีคนถามลาอะไรมีสามหัว ลาบานูน และจอย บี เอฟ เฮ้ยเฮ้ยโดนสไน
ผมเองอะ เพื่อฝ่ายมัน
ใช่ป่ะ อ๋อทีเนี้ยฝ่ายมันของจริง
ออกมาใช่ไหม
โอ้
เอ๊ะยิง
มาดูหน่วยจู่โจมกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นหน่วยที่ยอดฮิตที่สุดนะฮะ ที่หลายคนชอบนะครับ คือจะมีทั้ง เกิล เอ็ม สี่ เอ็ม พี ห้า แล้วก็ลูกซองนะช็อตกันนะครับ ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้ ปลาอะไรวะ มันถามปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้
ปลาไม่ใส่กางเกงและจอย
โอ้
บี เอฟ ล้มแล้วเสร็จกูอะเสร็จกูอะ เสร็จกูอะเฮ้ยโหมัน
หน่วยนี้ก็จะเน้นจู่โจมบุกเข้าไปนะครับ
เย้เอ้ยโอ้โหจัมเปอร์กำ
โอ้เจอหน่วยดีบี
ตาย แล้วไป ไปเลยไปเร็วเร็ว ไป
ศัตรูน่าจะอยู่บนเขาสักสามตัวนะครับตอนนี้ จบบอก่อน ฮะ จบบอก่อน สองทุ่ม โอ้โห อีนี่
แหลกจุงเบย
ไม่แหลกนะ พี่ลื่นปื๊ดเลยนะ
ไม่ผมมันกระตุกกระตักไงโหลดไอ้นี่อยู่
อ๋อ หน่วยสนับสนุนนะครับผม หัวเกรียนนิดนึงนะฮะตอนนี้
มันยึดแล้ว
เร็ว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 โรรัสเซียยึดแล้ว
โอ้โหกูไปด้วยวะด้วยอ่า
พวกเดียวกันจะยิงยิงกันไม่เป็นไรนะครับ
ไอ
ดูนะ นะครับ ยิงรถก็ไม่เป็นไร
ยิงล้ออ่ะ
ยิงล้อเป็น
<laughs>
<laughs> หน่วย หน่วย เอ่อ โอ้โห มันขับกันยังไงวะ
หน้าข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยโอ้โหคว่ำ
<laughs>
โอ้โหปิวโอ้ย
เอ่อ หน่วยสนับสนุนมีหน้าที่คอยหล่อยนะครับ หล่อยศัตรู
อุ้ยเมื่อเมื่อกี้ปิวแบบเดอะแมทริกเลยอะเสียเลือดไปตั้งสิบห้าเนี่ย
นี่ศัตรูแน่นอน
อ่า
ตอนนี้นะครับทีมของเรากลับมายึดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เหลืออีกประมาณสิบนาทีนะครับ ในการจบนะฮะว่าทีมไหนจะยึดครองหุบเขาได้นานกว่ากันนะครับ
อเมริกาอยู่แล้วรัสเซียมันโง่
นี่
<laughs>
เสียงพัดเบามาก
เอ้าพี่กันได้ยินเหรอผมไม่ได้ยินเลยเลย
พี่ได้ยิน พี่ได้ยินนะ พี่ได้ยินพัดมันพูด เอารอเปลี่ยนไมค์ก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้ยินเลยเลย ได้ยินแต่แบบซาซาซาเนี่ย
คือตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ของหน่วยสนับสนุนเท่าไหร่นะฮะ ทำหน้าที่เหมือนหน่วยจู่โจมมากกว่า สดมากครับ
เอ้ยรัสเซียมันมามัน
แอบแอบตามหลังไปฮะ
มันมันมา
ไอ้พวกนี้มันจะไม่ดูแผนที่ครับ
เอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
ตุ๋ยอีกทีนึง ตุ๋ย
Help me help me
ตุ๋ย ตุ๋ย
โอ้ help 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 me อ่าโอ้โหไปอยู่แม่งเป็นสิบคนเลยคนเดียว
ต้องระวังนะครับ พวกที่อยู่ตามภาคสนามต้องระวัง พวกที่อยู่บนหมอ เออ เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย แล้วใครมันตุ๋ยเราวะ
เฮ้ย double kill เป็นไงล่ะ
นี่นี่นี่
เอ้ย
ตายแล้วครับ ไอ้นี่
เวทรัด
โอเค
แอมมาคนเดียวครับ limited มาคนเดียวเหยียบกู
limited <laughs>
ตายแล้ว เต็ดมาคนเดียว limited limited จะเหยียบโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
ไปไหนแล้ววะ limited
นี่นี่อุ้ยโอ้โห เลือดเลือด เลือดเหลือหนึ่งยังทำกูได้เนาะ
รถนี่สำคัญมากนะครับใน บี เอฟ
แอม
ระเบิดไป
แฮะ
แปดนาทีครับ
ต้องขออนุญาตไปคนเดียวเพราะผมสอดแนมไปกับเพชรโซโล่เร็วๆ เพชรโซโล่
เดี๋ยวผมตายแล้วผมจะไปเป็นหน่วยสอดแนมอีกทีหนึ่ง อุ้ย โอ้โห นี่มันแม่นฮะ แต่ผมไปเป็นหน่วยสอดแนมครับ ผมต้องไปคนเดียวครับ
เอ้ยโอ้โหเอา monster ลงไปดิ
โอเค
มันโอ้โหมันมา
โอ้โหมันมาบุกฐานเลยครับ
มันเอ้ยต้องได้ต้องได้คิวเอาหาย
First bar
ทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนั้นนะ ไปไปแล้ว
อะไร บ้าเปล่าหน่วยสอดแนมต้องไปคนเดียว จะไปเนียน
เอาผมว่าเพชรโซโล่ไง
<laughs>
ไปแล้วไปรอแล้ว
เนียนครับ เนียน หวังว่าจะไม่มีใครจำเราได้นะ
โอ้มันจำได้พี่การมี อาร์ พี จี ใส่มากี่นัดแล้วอะ
ยัง จำไม่ได้หรอก
ที่บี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 ขับรถผ่าน <laughs> บีบี เรามาเนียนบีบีขับรถผ่าน
ไอ้ยมันสงสัยเว้ย มันสงสัยเว้ย ยังยังยังไม่โดนจับได้ ยังไม่โดนจับได้
เปอร์
ยังยังยังไม่โดนจับได้เว้ย ยังยัง <laughs> ไอ้ยรถระเบิดอะไรวะ อุ้ยโดนจับได้เลย โอ้ย
เฮ้ยพี่การผมสไลด์จัมเปอร์นะวัน
อุตส่าห์เนียนอยู่ตั้งนาน
ที
เออ อุตส่าห์เนียนอยู่ตั้งนาน เอาใหม่ เอาใหม่ ไปเนียนใหม่
โอ้ยจัมเปอร์จับได้ครับเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ยแต่ก็เลือดเหลือสามสอง
ไอ้พวกนี้นี่ระแวงครับ ตอนนี้
โอ้ยอุ้ยโคซ่าจำไม่ทัน โอ้เหลือเลือดเท่าไหร่วะนะ เร็ว
ไม่ต้องปลอมตรงปลอมตัวไปละ
เรารอท่านอยู่ เร็ว
<laughs> ไล่มันครับ ไล่มัน ไล่มันฮะ ไล่มัน ตีคู่เลยตีคู่ ตายให้ หมด
First blood.
รถเอียง เอ้ยหลอยบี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 จะตายแล้วบีบีเรียบร้อยโอนซ่า double kill
สอดแนมอีกสักครั้งสิ ว่าเราจะสามารถเนียนต่อได้ไหม
เอ้ยขอขอขอสามตัวรวดได้ไหมได้ได้ดิได้ดิโอ้โหแย่งโอ้โห
เพชรโซโล่นี่ก็สอดแนมนะครับตอนนี้
เว้ยตายเป็นตายระเบิดมีปุ๊บกลับระเบิดไปกินคิปเปอร์มาฝาก
มันหลอกว่าเนียนไหม เอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน <laughs> เอ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิง
โอ้ถึงถึงกันนั้นยังรอดอีกเลย
โอเค <laughs> เพื่อนมันไม่รู้เว้ยเพื่อนมันไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาไปซิ่งครับไปเที่ยวไปเที่ยว
<laughs> ไปเซี่ยว
<laughs>
<laughs> เอาไปอุ้ม
อุ้มอุ้มไปฆ่าให้มันไปยึดฐานไม่ได้อุ้ยโดนจับได้แล้วเอ้ย
<laughs> เนี่ย
หน่วยสอดแนมปืนจะน้อยหน่อยนะครับอุ้ยไอพัดหน่วยสอดแนมเหรอโหเนียนนะเนี่ยเราอะ
First blood.
เฮ้ยพัดเนียนนี่หว่า <laughs> เนียนกว่าพี่อีกว่าแต่เราจะไปกันยังไงเนี่ย
กันอะไปหลายรอบแล้วมันเลยจับได้ไอพัดมันเพิ่งไปมั้ง
เออใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้ดูไปดูทางหุบเขาเลยนะฮะ
คิปเปอร์มาฝากฮะครับ
เซิร์ฟเรานะครับยิงตายทุกคนนะฮะไม่ต้องห่วงไลฟ์โปรโนเกียแน่นอนนะครับยิงตายทุกคนนะฮะไม่มีโปรอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่ตายนี่ไม่ใช่แล้ว <laughs>
โอ้โอ้ชิต
ขึ้นมาเร็วๆสามนาทีมันจะยึดแล้วมอนเตอร์มอนเตอร์สอดมอนเอาไม่ใช่เว้ย
สามนาทีมันจะ เอ้ย อันนี้คือหน่วยอาวุธหนักนะครับนี่คือหน่วยอาวุธหนักซึ่งจะมีนี่ครับซองรัวครับแล้วก็ที่สำคัญคือระเบิดครับ
เด็ด ตาย
ระเบิดเนี่ยตัวสำสำคัญเลยครับ ในการที่จะบุกยึดนะครับเราคือหน่วยกล้าตายครับ บุกเข้าไปเลย บุกทะลวงเข้าศึกด้วย อะไรที่เรามีสักอย่าง <laughs> ไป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 
ลงเหอะ
let's go ไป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 
โอ้ยรัสเซียโอ้ยสองนาทีเราเอาคืนเอาคืนได้ได้
เอาคืนให้ได้เอาคืนให้ได้
เอาคืนได้ได้ อ่าเอาคืนเอาคืน
ยึดเลยยึด ด้านบนสไนระวังด้านบนสไนสไนสามตัวด้านบน พยายามยึดแล้วหลบหลบสไนไปด้วย อุ้ยพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
นัดจะตายนัด
พี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว <laughs> บอกให้คนอื่นหลบแต่จะโดนเอง
โอ้ยบีบีกันโอ้เช
อ่ะ
ส
อ่า
มันจะตายอุ้ยโอ้จัมเปอร์อีกแล้ว
อุ้ยจัมเปอร์แม่งเก็บ อุ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้ โห
อุ้ยตาย เจอเจอหน่วยสไนตายเรียบเลยอ่ะ <laughs> ชนะแล้วจ้ะพี่ว่า
ไอ้ วิ่งไปก็ได้วะ
นัดนัดนัด
ฮะ
ชนะเรา
เดี๋ยวผมวิ่งไปแล้ว
เรายึดหนึ่งพันกว่าวิอ่ะ
จ้า อ่า
ขอไปเจอรัสเซียระหว่างทางหน่อยแล้วกันนะครับ
ยึดพันวิไม่ใช่มันยึดไปสองพันนะ
อะไรบีบีเนี่ยอะไรอะไรบีบี
เอาอเมริกายึดได้แล้วเยี่ยม
บีบี ชิว first bar
แล้ว
โว้โว้เออเรียบร้อยนะครับชนะแล้วแล้วก็สงครามเผ่าพันธุ์มาต่อเลยนะครับตอนนี้
โอ้
โอ้สงครามเผ่าพันธุ์นี่ต่อเลยนะครับตอนนี้ เมื่อกี้อ่าเดี๋ยวดูให้นะฮะอเมริกาเป็นฝ่ายชนะนะครับสามารถยึดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก วินาทีต่อรัสเซีย สามร้อยยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ก็สรุปว่าอเมริกาชนะไปนะครับและนี่คือสงครามบอเผ่าพันธุ์นะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับ จี ที ดับเบิลยู แอล นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย